สวัสดีครับกล่าวสวัสดีอาจารย์เสียนของเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม กับนกเขาใหญ่หรือมูฟวี่นะครับผม กับฝากสบายดีทั้งพี่น้องสปป.ลาวกันนั้นนะครับเด้อ วันนี้มีเวลาเลยออกไปลองฝึกนกเบื้องนะครับนกอาจารย์แจ้นสวัสดีครับอาจารย์แจ้นครับผม
ครับผมครับผม
นี่เอาอะไรไปมื้อนี้
เอาแพ็คไป
เบ้ย เอาไปลองมั้งครับเนาะ
ลองแพ็คลองมึง
บ่ค่อยได้ออกไปใส่ครับโควิดมันระบาดอยู่แถวนี่ไหมเขตหมู่ผมอยู่นี่ไหม ห่างหายไปว่านะครับเด้อบ่ได้เฮ็ดคลิปไปกัน นะครับโดนเตือนว่าอาจารย์แก่นเนาะ
โดนเติบอยู่
โอ้
ย้อนโควิดนั่นล่ะ
โควิดน่ะอยู่ในซอยนี่
เออ
เจ้ามารับเอาตัวอยู่ลงตึกนี่พากันย่านอยู่นี่บ่ได้ไปใส่เทีย
ไก่
บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
มันไก่โพด
<laughs> เนาะมันใกล้พ้นนั่นอันตรายโพดถึงว่าโอ้
หลายโพด
ครับผม
นั่นแหละบ่ได้ใส่แมสอยู่หั่น
เนาะ
ต้องไปใส่แมสแต่ยังพวกได้บ่ ไปก็ได้
<laughs> ยุ่งยากแต่นี้ถือเด้อเนาะ
ยาก เออ
ครับผมแล้วรอติดตามครับผมเอานกในนกกับข้าวกัน ยากน้ำโควิดนี่แหละไม่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเมืองเทียอยู่นี่ก็คือนะครับนี่ครับ ออกล่าเร็วนี้เด้อ ออกไปเรียนแถวนี้ครับแถวในซอยแล้วโอ้แดด6 โมง แดดขึ้นไว้แห้ง ครับผมรอติดตามครับผม นี่ครับวันนี้จะไปกัน3ต่อครับมื้อครับอาจารย์เทียบมา
ครับผม
อาจารย์เลยนกกันอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้จะไปต่อข้างในมื้อนี้
ไปซอยยาสูบครับผม
โอ้ใกล้ๆบ้านนี่เนาะ
ครับ
ช่วงนี้โควิดบ่ได้ไปใส่เลยเนาะ
ไป แม่นก็ว่างๆมือเดียวลงไปตากแดด
<laughs> ครับผมไปลองในนกจะขาวครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
ครับ ครับผมครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับผมโอ้ รุ่นแทบตาย พะเนียดวรันเนาะอาจารย์เนาะ
รอบแรกผมเนี่ยโบราณครับผม
ขึ้นหัวเป็นไงก็หัวเป็นไงก็
เรียน พะเนียดวรันนี่รุ่นของอาจารย์แก่นอีกแล้วมันเป็นไงก็พะเนียดเนาะ
มันเอาลงเลือกไหมครับผม
ขึ้นหัวบนนี้แล้ว
ลงเลือกบานนี้มันก็เลย
ท่านขึ้นหัวบนนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เกิดโบราณ
ครับ
ก็บานนี้มายมเขามารอบสองเขามาอีกกับโบราณมาถีบออกติดปีกล้นกระตีเลยบานนี้เลยง่ายมองครับ
ง่ายง่ายไม้ง่ายไม้
แต่เขาก็ได้สองแต้มครับผม
ได้2 แต้มแล้วมื้อนี้
แต้มที่สามโบราณเขา
ครับผมนกอาจารย์แจ้นกำลังทำงานเจ้าแพก
ตัวนี้แค่นี้สามครับผม
ใช้อาจารย์แจ้นโชว์นกดู
ไอ้แพ็คทำงานบ่
มีตึกอะไรตึกแต้มแล้วห้องมื้อนี้อันนี้ของใคร
นี่ของผมครับอาจารย์เจน
นี่ ของอาจารย์แจ้นเจ้าแพก
นี่ของอาจารย์วิ
นี่ของอาจารย์วิชาญสรุปได้2 แต้มนะครับนี่
ท่านเนี่ย
ครับ
ครับผม
สรุป
เรียบร้อย
เอาหันมาติดแล้ว
ไป
ผลแตกฟากแล้วผลไปแต้มที่3 ครับผม
ที่สาม สามครับผมไปครับ
ไปย่างไปเบื้องดูครับ
ขาดเลยครับ
จอดมอดไปนี่นะมอดนะไม่ต้องเอาไปลงมอดนะ อัน นกอีกตัวนึงก็ลงนะครับผม ไปหาไม้ไหมนี่รุ่นของอาจารย์แจ้น ไปอาจารย์แจ้น
ด้วยครับผม
เรียบร้อยครับโอ้สว่าคูดีเลยขอเลยตัวนี้
แค่คู่บ้านเหรอครับ
แพ็คคู่ครับผมเจ้าแพ็คหมาขนาดจัด2แต้มครับแต้มที่2ขอเลยตัวนี้เด้อ <laughs> คู่กากากเลย คู่ดีขนาดครับโอ้ช่วงนี้โควิดครับไปไทยว่าไร
ถ่ายภาพไม่ใช่เลย
นี่ครับผม เอาลงมาอาจารย์แจ้น จัดแล้วครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ลง
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวลงมา อ๋อ
ถ่ายทำครับ ถ่ายทำคลิป ถ่ายทำคลิปนกเขา
นี่ครับลงมาแล้ว
ถ่ายทำครับ รถไปแล้วขอบคุณครับ ครับ
นี่ครับปัญหากรุงเทพ ไปง่ายพูดง่ายไป
นี่นะ ปลดออกปลดออก
ไปพูด
บ่เขาก็เดินนา
ไปพูด เอาครับมีปัญหาแล้วเพิ่นไม่ต่อยแล้ว
เอาปิดห้องสิเอา
นี่นั้นเป็นเหตุปัญหามันกรุงเทพ ไป
ไป
เอาไปเอารถเอาไว้นี่ก่อน โอ้มีแต่ปัญหาครับผม เจ้าจมไอ้ตัวขึ้นมา ครับผมรอติดตามครับผมไป ง่าย
ค่ายเดอะมูฟวี่ครับผม วันนี้ได้หาแต้มแล้วครับเดี๋ยวสิไปใส่ตัวไม้ครับผม ผมจะใส่ตัวไม้เบิ้งว่าเป็นยังไงข้อนต่อไปครับค่ายเดอะเขาเหยียดเดอะมูฟวี่ครับ อาจารย์ณัฐพงศ์ ครับผมเดี๋ยวใส่หลังเลี้ยนเมื่อกันนั้นเป็นยังไง
ไปอาจารย์
คุณไปเรียกคนไหน ลงว่าสิเป็นยังไงผลงานครับผม
นกนั่นแหละขึ้นอยู่
มันเอาแล้วมันเห็น
เอา ได้กินก็ได้
กินหมด
มันเลยสิคมกล้อง ว่างครับ
เขาไม่เหยียบเพิ่มเลย
นี่มันแดงเลย อย่าใส่ต่ำ พอ
นี่เนาะ
ถูกต้อง
มึงละบาทนี่ ยังไงมันก็บ่รอดแท้บาทนี่
นี่ทับนี่มีหัวแดงวะ
บ่มีหรอก
เออเลยมาแล้ว
ถ้าอะไรอะไรวะ
เออเร็วเลยไว้ข้างในก็ได้ไว้หน้าข้างคนละ
ที่เตะ
ไอ้ตัวนี้หลังหนึ่งเดียวทับหนึ่งตัวกล้องขึ้นมาเห็น แต่มากมา
แห้ง
มัน คนมันดังโคตร
เขาอะไรเนี่ยเขาอะไร ครับผมนี่ก็มื้อนี้ก็มา สรุปคลิปครับผมมื้อนี้ได้แต้มอาจารย์สรุปแล้ว
สรุปแล้วมื้อนี้
อาจารย์เจน
อาจารย์จัน สองตัว
แต้ม
สองแต้มบ่
สองแต้ม
สองแต้ม
อาจารย์วิชาญ
ชาตินี่ สองแต้มครับ อาจารย์ณัฐพงษ์แต้มหนึ่งครั้งแต้มแรกมันหลุดมันเหยียบแล้วบ่หลุดมันบ่ลัน
แต้มหนึ่ง ครับผม เหยียบ แล้วว่าลัน
ครับผม
ครับผมนี่ครับผม
นกต่อครับ
มือนี่สามเสือออกล่าครับผมนี่ครับ นกต่อครับผมโอ้ตัวนี้สุดยอดเลยครับนี่ครับนกอาจารย์วิชาญกับอาจารย์แจ้นนะครับ นกมือนี่ผมไม่ได้เอานกผมมานี่ครับ อันนี้นกไม้เดียอาจารย์
ครับดอกไม้
นกไม้เนาะนี่เจ้านี่จัดได้สอง
เออ
แต้ม
ครับ
อันนี้ก็ได้สองแต้ม
ครับ
ของอาจารย์แก่น
สองแต้มตัวหนึ่งมือลั่นสองแต้ม
สองแต้มเจ้าหยังเจ้าแพ็กเนาะตัวนี้เนาะ
แพ็คคู่
เจ้าแพ็กครับผมนี่ครับมักจัดแพ็กคู่ได้เพิ่นนี่ครับผม โอเคครับผมก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ครับ
ผมอาจารย์ชาญมีอย่างว่าฝากพี่น้องว่า
ก็ขอฝากพี่น้องติดตามค่ายเดอะบูวีนะครับผมเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ขอฝากไว้แล้วก็
ครับผม
ทีมงานเดอะบูวีถ้าผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางเข้ามามีนกต่อให้ ว่างละขันเล่นได้เลยถ้าบ่ถืออกถือใจกลับมาก็ขึ้นเงินให้ขึ้นนกการันตีพร้อมให้ค่ารถให้ค่ากาแฟ
ครับผม
แล้วก็รักษาสุขภาพโควิดได้หลายอยู่ซุมื้อนี่ก็ให้รักษาดูแลสุขภาพนะครับผมเด้อ เงินคำกำแก้วก็ค่อยหาไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นยังเกิดมันเกิดรอดอ้าวแค่นี้นะครับผมเนาะ
ครับผม ยกโป้ขึ้นมายกโป้โลจานกันโอ้เจ้าครับผมนี่ครับผม
ครับโอเคนะครับผม เจ้าครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม